บทที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ฟรีเซอร์ซ่อนตัวอยู่หลังฉากในสถานที่อื่นของจักรวาลพื้นที่ตะวันตกดาวเคราะห์ของกษัตริย์ดาวิโดมันเป็นโลกที่หนาวเย็นซึ่งมีอุณหภูมิติดลบสิบองศาตลอดทั้งปี เมื่อเทียบกับลมหนาวที่พัดผ่านกระดูกภายนอก พระราชวังน้ำแข็งและหิมะของกษัตริย์ดาวิโดกลับหนาวและน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมชอนอ เสียงแก้วไวน์ตกลงบนพื้นดังก้องอยู่ในวัง ใบหน้าของกษัตริย์ดาวิโดเย็นชาและทั่วทั้งร่างของเขาก็เปล่งรัศมีที่มืดและเยือกเย็นออกมา ประนามดาวเคราะห์หองอซานคิดว่าพระราชโอรสองค์นี้จะสิ้นพระชนม์ที่นั่น ลูเทอร์พวกมันแข็งแกร่งขนาดไหนที่ฆ่าเธอได้ กษัตริย์ดาวิโดกล่าวอย่างโกรธเคือง ฝ่าบาทนอกจากข่าวเกี่ยวกับองค์ชายลูเทอร์แล้ว ผู้ใต้บังคับบัญชาที่นี่ก็มีข่าวเกี่ยวกับพื้นที่ทางเหนือด้วย เมื่อเห็นว่ากษัตริย์ดาวิโดโกรธ มนุษย์ต่างดาวที่มีหัวครีบพูดด้วยความกลัวและกังวลใจ พูด กษัตริย์ดาวิโดเหลือบไปมองราวกับว่าเขากำลังรักษาคำพูดของเขาราวกับเป็นทองคำตามข้อมูลล่าสุดที่ได้รับจากผู้คนในพื้นที่ทางตอนเหนือ หลังจากคูเลอร์ฟรีเซอร์และราชาโคก็ถูกโจมตีโดยผู้เชี่ยวชาญลึกลับเช่นกัน และถูกสังหารอะไร พระพักตร์ของกษัตริย์ดาวิโดเปลี่ยนไปเขาลุกขึ้นยืนทันทีและพูดด้วยอารมณ์ที่ผันผวนว่าแม้แต่ฟรีเซอร์และกษัตริย์โคก็ตายไปแล้วเหรอ ใช่ ข่าวเหล่านี้มาจากด้านหน้า ถ้าอย่างนั้นในจักรวาลทั้งหมดเผ่าพันธุ์อสูรน้ำแข็งเหลือเพียงราชาองค์นี้ เสียงของกษัตริย์ดาวิโดดังขึ้นอย่างมากจากนั้นเขาก็เดินไปมาในวังน้ำแข็งนี่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับเขาหากเป็นในอดีตเขายังคงยินดีกับการตายของราชาโคแต่สมมุติฐานคือให้ราชาโคตายด้วยมือของเขา อย่างไรก็ตามการเสียชีวิตของลูเทอร์ทำให้อารมณ์ของเขาเปลี่ยนไปและทันใดนั้นได้ยินว่าราชาโคสวรรคตทำให้เขามีความรู้สึกการตายของกระต่ายก็เป็นความโศกเศร้าของจิ้งจอกเช่นกัน เขารู้สึกแผ่วเบาราวกับกำลังกำจัดเผ่าพันธุ์อสูรน้ำแข็งทีเอล รู้สึกเห็นใจคนที่มีใจเดียวกันในความทุกข์ สิ่งนี้ทำให้เขาไม่สบายใจคงจะแปลกใจว่าเขาจะสบายดีไหมว่าแต่ใครละกษัตริย์ดาวิโดครุ่นคิดอย่างรอบคอบในจักรวาลผู้คนที่ต้องการให้พวกเขาตายมากที่สุดคือสี่เจ้าพิภพที่ดูแลกาแลคอซี่และองค์กรลาดตระเวนทางช้างเผือกน่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีความแข็งแกร่งแบบนั้นในความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นของเจ้าพิภพหรือลาดตระเวนทางช้างเผือกกษัตริย์ดาวิโดไม่ได้ทำให้พวกเขาอยู่ในสายตาของเขากองกำลังที่สามารถเผชิญหน้ากับพวกเขาได้เป็นเพียงกองกำลังระดับสูงบางส่วนในพันธมิตรการค้าจักรวาลแต่เขาก็เป็นสมาชิกของพันธมิตรการค้าด้วยแม้ว่าภายในองค์กรพันธมิตรการค้าจะวุ่นวายและซับซ้อนและไม่มีใครที่ขัดแย้งกับเขาเลยอย่างน้อยก็บนผิวเผินพวกเขายังคงรักษาความสงบแม้จะคิดทบทวนดูแล้วเขาก็นึกไม่ออกว่าใครกำลังมุ่งเป้าไปที่เผ่าพันธุ์ปีศาจน้ำแข็งเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ที่ลูเทอร์ราชาโคและคนอื่นๆเสียชีวิตทีละคอนอ แต่มันเป็นเรื่องบังเอิญมากเกินไป อย่างไรก็ตามความลึกลับของโลกก็เป็นเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่ากษัตริย์ดาวิโดจะพยายามไตร่ตรองมากเพียงไรเขาก็คงไม่คิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่ลูเทอร์และคนอื่นๆเสียชีวิตพร้อมกันเป็นเพียงว่าพวกเขาทั้งหมดต่อสู้กับซูเปอร์ไซย่า อาวิทส่งคนไปที่พื้นที่ตะวันออกแล้วกำจัดชายที่ชื่อคารุกกษัตริย์ดาวิโดสงบลงและพูดกับลูกน้องของเขา ใช่ฝ่าบาท จู่ๆร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่มุมของวังน้ำแข็งและต่อ ก่อนจะหายวับไปอย่างรวดเร็วอีกครั้ง ไอ้บ้า ถ้าไม่ใช่เพราะการุกนั้นลูเทอร์คงไม่ไปดาวเคราะห์หองอซานและเขาคงไม่ตายที่นั่นคารุกนั่นต้องตาย กษัตริย์ดาวิโดคิดอย่างเฉยเมยการตายของลูเทอร์ส่งผลกระทบอย่างมากต่อแผนการที่จะครองจักรวาลของเขา การสูญเสียบุคคลที่มีความสามารถเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกชายที่เชื่อฟังมาก ทำให้ความยากลำบากในการดำเนินการตามแผนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งกษัตริย์ดาวิโดก็ตรัสอีกครั้งว่าเนดอไปเตรียมกองเรือกษัตริย์องค์นี้ต้องการเดินทางไป ดาวเคราะห์หองอซานเป็นการส่วนตัว พี เอล สงสัยว่าจะมีปู่นี้มาเพิ่มให้ดาวเคราะห์หองอซานอีกแล้ว จะใช้เวลานานเท่าใดกว่าจะไปถึง ดาวเคราะห์หองอซานหากเราขับด้วยความเร็วเต็มที่มนุษย์ต่างดาวชื่อเนดอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเขตตะวันตกอยู่ไกลจากพื้นที่ตะวันออกมาก หากเราผ่านตรงจากใจกลางจักรวาลอาจต้องใช้เวลาถึงห้าเดือนกว่ายานอวกาศที่ก้าวหน้าที่สุดของเราจะมาถึง จากนั้นเราจะตรงไปยังศูนย์กลางของจักรวาล แต่ฝ่าบาทมันคืออาณาเขตของลาดตระเวนทางช้างเผือกแอล เนดอเตือนสอนอขยะพวกนั้น ถ้าพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรดีสำหรับพวกเขาน้ำเสียงของกษัตริย์ดาวิดไม่แยแสและเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า เมื่อเห็นว่ากษัตริย์ดาวิโดตัดสินใจแล้วเนดอก็พยักหน้าและกล่าวว่าเช่นนั้นข้าจะรีบไปเตรียมตัวทันที ดาวเคราะห์หองอซานอาดาวเคราะห์หองอซานกษัตริย์ดาวิโดนั่งบนบัลลังก์เย็นเยือกมองไปที่ลูกน้องของเขาทีละคนและดวงตาสีม่วงของเขาก็กระพริบเขาเงยหน้าขึ้นและหลับตาลงพึมพำกับตัวเองดาวเคราะห์บริหารที่สามของฟรีเซอร์หลังจากได้รับข่าวผู้ใต้บังคับบัญชาของฟรีเซอร์ก็กระจัดกระจายที่นี่และที่นั่นในพื้นที่ทางเหนือกลับมาเป็นสองและสามแม้ว่าจำนวนคนที่กลับมาจะมีเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขเดิมแต่จำนวนคนก็ยังมากเกินไปและในไม่ช้าดาวเคราะห์ดวงที่สามก็แออัดเมื่อมองไปที่ฝูงชนที่หนาแน่นด้านล่างฟรีเซอร์ยืนอยู่บนแท่นสูงโดยเอามือไปข้างหลังและยิ้มอย่างชั่วร้ายโฮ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 มีคนกลับมาเยอะเลยอาโบคาโดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพวกเขาเป็นลูกน้องของคุณนำพวกเขาอย่างถูกต้อง ฟรีเซอร์หันไปทางอาโบและคาโดะและพูดอย่างสุภาพสีผิวของพี่น้องอาโบและคาโดะเป็นสีน้ำเงินและสีแดงตามลำดับและพวกเขาอ้วนเล็กน้อยโดยมีหนวดเนื้ออยู่บนหัวพวกมันดูไม่ทรงพลังแต่พวกมันต้องไม่ถูกประเมินต่ำไปเพราะรูปร่างหน้าตาของพวกเขาในงานต้นฉบับพวกเขาจะแข็งแกร่งเหมือนฟรีเซอร์ในอนาคต ที เอล น่าจะหมายถึงรูปแบบร่างแรกของฟรีเซอร์พวกเขาเคยต่อสู้เคียงข้างกับพลังกินิวและหลังจากที่ฟรีเซอร์เสียชีวิตพวกเขาตั้งใจที่จะแทนที่ตำแหน่งของฟรีเซอร์โจมตีและครอบครองดาวเคราะห์ทุกแห่งต่อมากับซอไรเบลูกน้องของฟรีเซอร์พวกเขาแบ่งอาณาเขตและปกครองเหนือพวกเขาพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เหลือเชื่อนาย โดโดริยอคุณบาลอเฟ่คุณจะช่วยเหลืออาโบและคาโดะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฟรีเซอร์สั่งอย่างเคร่งครัดครับราชาฟรีเซอร์เข้าใจแล้วโดโดริยอและบาลอเฟ่พยักหน้าจากนั้นมองไปที่พี่น้องอาโบและคาโดะสองพี่น้องสวมชุดเกราะต่อสู้แบบดั้งเดิมของกองกำลังฟรีเซอร์ร่างอ้วนของพวกเขาสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นดวงตาของโดโดริยอเต็มไปด้วยความอิจฉา ใครจะคิดว่าราชาฟรีเซอร์ที่อยู่ในจุดสูงสุดจะเลือกไปใช้ชีวิตอย่างสันโดษในเวลานี้ ภายเนื้อที่ตกลงมาจากท้องฟ้าในทันใดทำให้พี่น้องทั้งสองสับสนและสับสนเล็กน้อยและหัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุขโดยไม่แจ้งให้พวกเขาทราบทันใดนั้นพวกเขาก็ถูกฟรีเซอร์ผลักไปที่ด้านหน้าของแท่นเพื่อดึงดูดพลังยิงของกองกำลังอื่นอย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะได้รับแจ้งพวกเขายินดีที่จะยอมรับข้อตกลงดังกล่าวในเวลานี้ดวงตาของคนที่อยู่ในฝูงชนส่องประกายเขามองไปยังฟรีเซอร์ในระยะไกลด้วยท่าทางที่จริงจังพอแล้วฟรีเซอร์ยังไม่ตาย แต่ทำไมฟรีเซอร์ถึงทำเช่นนี้นับปะถามด้วยความสงสัยหนึ่งไม่ใช่ผู้ปกครองที่ดีถ้าเขาให้ดินแดนของเขาไปนี่เป็นสิ่งที่คนโง่เท่านั้นที่จะทำใครจะรู้ เบจิต้าพ่นลมอย่างเย็นชานับปะหัวเราะด้วยความเขินอายและมองไปที่ราดิชราดิชโบกมือของเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นับปะกล่าวว่าลืมไปลืมไปฉันรู้ว่าคุณไร้ประโยชน์ราดิชวัย สิบสามถึงสิบสี่ ปีเม้มริมฝีปากของเขารู้สึกผิดเมื่อเขาอยู่กับเบจิต้าและนปะดูเหมือนเขาจะเป็นแค่กระสอบทรายทุกครั้งที่นภาอารมณ์ไม่ดีเขาจะระบายความโกรธใส่เขาใครบอกให้เขาเป็นนักรบระดับต่ำ ราดิชถอนใจลึกๆเขาไม่พอใจอย่างมากกับความสามารถที่ซ่อนเร้นของเขาบทที่ สองร้อยสี่สิบแปด ฉันอยากกลับโลกความสันโดษของฟรีเซอร์เป็นเรื่องใหญ่สำหรับพื้นที่ทางเหนือที่ปั่นป่วนในปัจจุบันเนื่องจากไม่มีคนเข้มแข็งที่จะก้าวออกมาและรวมพวกเขาเป็นหนึ่งอย่างรวดเร็วด้วยความสามารถของแต่ละกองกำลังในการต่อสู้มันก็เหมือนกับการจมอยู่ในความขัดแย้งของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่คาดการณ์ว่าในอนาคตอันใกล้พื้นที่ภาคเหนือจะยุ่งอยู่กับการเปลี่ยนแปลงอำ นาจและการสร้างกองกำลังขึ้นใหม่แม้ว่าฟรีเซอร์จะมอบอำนาจปกครองให้กับพี่ชายสองคนคืออโบและคาโดะเขาไม่ได้สั่งให้กองกำลังอื่นปฏิบัติตามพี่น้องอโบและคาโดะโดยตรงความคลุมเครือในการรักษานี้สามารถเห็นได้ชัดเจนจากฟรีเซอร์ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ชื่อของเขาเพื่อระลึกถึงผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ใช้ชื่ออโบและคาโดะแทนเขาไม่ได้ผ่านตามแหน่งอของเขาเป็นการส่วนตัวแต่เขายืนอยู่กับพี่น้องบนแท่นเท่านั้นทุกองค์กรมีคนที่คล้ายกันซึ่งไม่สามารถยอมรับสองพี่น้องคืออโบและคาโดะมีเพียงฟรีเซอร์เท่านั้นที่สามารถปราบปรามคนเหล่านี้ได้ดังนั้นในขณะนี้เมล็ดของความขัดแย้งได้ถูกฝังไปแล้วซึ่งอาจใช้เวลานานในการฟื้นฟูความสงบอย่างไรก็ตามนี่อาจเป็นสิ่งที่ฟรีเซอร์ต้องการเห็นด้วยความสามารถของพี่น้องอโบและคาโดะจึงไม่มีปัญหาในการควบคุมอาณาเขตหลักภายใต้ฟรีฟรีเซอร์แต่เนื่องจากข้าราชบริพารที่อยู่รายรอบกำลังจับตาดูพวกเขาอย่างคุกคามพวกเขาจึงทำได้เพียงอาศัยฟรีเซอร์ที่โดดเดี่ยวแน่นอนสิ่งเหล่านี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเบจิต้าและบริษัทอื่นๆเบจิต้าไม่สนใจผู้นำคนใหม่พี่น้องอโบและคาโดหลังจากยืนยันว่าฟรีเซอร์ยังไม่ตายเบจิต้ามองดูฟรีเซอร์บนแท่นสูงอย่างเย็นชาว่านัปปะไปกันเถอะเฮเราจะไม่รอให้ผู้นำคนใหม่พูดจบก่อนหรือนัปปะถามด้วยความแปลกใจเบจิต้าเยาะเย้ยตั้งแต่ฟรีเซอร์ยังไม่ตายอะไรคือความสำคัญของผู้นำคนใหม่ พวกมันเป็นเพียงหุ่นกระบอกที่วางไว้ด้านหน้าหากคุณต้องใช้เวลาอยู่และเฝ้าดูควรใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของคุณเกี่ยวกับพี่น้องอโบและคาโดเบจิต้าไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับพวกเขาเจ้าชายผู้หญิงจองหองจะมองเห็นสิ่งที่เรียกว่าหุ่นเชิดได้อย่างไร สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าคือเหตุผลที่ฟรีเซอร์ต้องการซ่อนอยู่เบื้องหลังมันเหมือนกับที่พูดในข่าวลือจริงๆหรือเปล่าว่าเป็นเพราะการคุกคามของศัตรูที่ทรงพลัง ไม่ว่าฟรีเซอร์จะวางแผนอะไรไม่ว่าเขาจะกลัวหรือหลบหนีคนเดียวที่สามารถเอาชนะฟรีเซอร์ได้ในอนาคตคือฉันเบจิต้าสาบานในใจในอดีตเมื่อสมาชิกทั้งหมดของเผ่าชาวไซย่ารับใช้กษัตริย์ฟรีเซอร์แม้แต่ราชาเบลจิต้าพ่อของเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเชื่อฟังการจัดเตรียมของฟรีเซอร์บนพื้นผิวแต่เขาไม่ได้รับผลตอบแทนมากนักพวกเขาเป็นลูกน้องของฟรีเซอร์และพูดด้วยคำพูดที่ไม่น่าพอใจพวกเขาเป็นแค่ทาสซึ่งเป็นที่รับไม่ได้สำหรับเบจิต้าที่มีความภาคภูมิใจในธรรมชาติเบจิต้าต้องการพิสูจน์ด้วยความแข็งแกร่งของเขาว่าชาวไซย่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดในจักรวาลและไม่ใช่ลูกน้องของเผ่าพันธุ์ใดตกลง นับปะพยักหน้าขณะที่เขาลูบหัวเรียบของเขาแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเบจิต้าหมายถึงอะไรแต่เนื่องจากเจ้าชายเบจิต้าพูดอย่างนั้นเขาก็จะทำตามคำสั่งราดิทอรีบไปรับภารกิจที่เหมาะสมนปะสั่งราดิตอเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการเลือกภารกิจมักทำโดยราดิสซึ่งมีความแข็งแกร่งที่สุดใช่ ราดิทอก็พยักหน้าด้วยไม่โกรธเลยสักนิดและในไม่ช้าก็วิ่งไปรับภารกิจหลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ทิ้งดาวเคราะห์ดวงที่สามของฟรีเซอร์ไว้บนยานอวกาศเดินทางราวกับทหารรับจ้างในจักรวาลพื้นที่ตะวันออกดาวเคราะห์หองอซานแสงแดดยามรุ่งอรุณคืบคลานผ่านขอบฟ้าและแสงแดดค่อยๆส่องบนยอดเขาที่มืดมิดแสงแดดพัดพาหมอกบางๆออกไปและวันใหม่ก็มาถึงอีกครั้งเคาะ เคาะเคาะเช้าตรู่ประตูบ้านของเซียยะถูกเคาะบ้านของเซียยะตั้งอยู่กลางวิลล่าใจกลางเมืองและแน่นอนว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัยที่สุดเนื่องจากเป็นสถานที่ที่หัวหน้าของพวกเขาอาศัยอยู่โดยทั่วไปจะไม่มีใครมาเคาะประตูอย่างหยาบคายแบบนี้มันคือใคร ไมเออร์หมดในรองเท้าแต่เธอเปิดประตูและเห็นเด็กผู้หญิงผมหยิกสีบลอนด์สวมเสื้อครอปสีเขียวยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูคิ้วของหญิงสาวเลิกขึ้นเล็กน้อยและดูเหมือนว่าเธอกำลังรออย่างใจร้อนลันจิมาที่นี่ทำไมไมเออร์ถามอย่างแปลกใจโดยปกติลันจิจะอยู่บนเกาะลอยฟ้าและไม่ค่อยได้มาที่ดาวเคราะห์ของงอซานประการหนึ่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงสูงของโลกเธอจึงต้องสวมอุปกรณ์ควบคุมแรงโน้มถ่วงแบบกำผลดอเองเสมอในทางกลับกันเธอไม่อยากถูกทุบตีเลยเพราะชาวไซย่าบนดาวหองอซานนั้นแข็งแกร่งเกินไปดังนั้นเธอจึงไม่ค่อยมาที่ดาวเคราะห์หองอซานเฮเซียย่าอยู่ที่นี่หรือเปล่า ฉันพอแล้วฉันอยากกลับโลกลันจิผมบลอนด์รีบเข้าไปนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่นโดยที่ไม่คุ้นเคยเลยสักนิดมันสมเหตุสมผลแล้วที่เธอซึ่งเป็นมนุษย์ดินทนไม่ได้ที่จะอยู่บนดาวเคราะห์ของงอซันเป็นเวลานานอย่างที่ทุกคนที่นี่แข็งแกร่งกว่าเธอและเธอก็เป็นเหมือนแกะตัวน้อยท่ามกลางความภาคภูมิใจของสิงโตแม้ว่าที่นี่จะไม่เป็นอันตรายแต่สถานการณ์ดังกล่าวก็ตกต่ำเกินไปและไม่มีความรู้สึกถึงความสำเร็จจอลันจิที่มีผมสีฟ้าคิดอะไรอยู่ นางมาที่แห่งนั้นจริงๆลันจิผมสีบลอนด์บ่นพึมพำอยากกลับโลกใหม่ในเวลานี้เซียยะเดินไปที่ฝั่งของลันจิผมสีบลอนด์เขาสังเกตเห็นว่าลันจิผมสีบลอนด์สวมเสื้อผ้าที่เธอซื้อให้ตัวเองเมื่อเขาพบเธอครั้งแรกท่อนบนเป็นเสื้อครอปสีเขียวส่วนด้านล่างเป็นกางเกงคาวบอยแบบรัดรูปผมสีทองสวยของเธอถูกมัดด้วยผ้าโพกศีรษะสีแดงมันเป็นชุดปกติของลันจิผมสีฟ้าต้นขาสีขาวเรียวทั้งสองได้สัมผัสกับอากาศเต็มไปด้วยออร่าของหญิงสาวเพราะตอนที่เขาซื้อเสื้อผ้าให้เธอในตอนนั้นเขาได้หวีผมเต็มร้านและซื้อเสื้อผ้าสไตล์ต่างๆมากมายทุกขนาดซึ่งเพียงพอที่ลันจิจะสวมใส่ได้ไม่กี่ปีอืมฉันเบื่อจะตายที่ต้องอยู่บน ดาวเคราะห์หองอซานพนักงานก็มีวันหยุดคุณต้องให้ฉันกลับไปที่โลกเพื่อความสนุกสนาน ลันจิผมสีบลอนด์ยกถ้วยน้ำชาดื่มแล้วพูดอืมที่นายพูดก็จริงเซียย่าเห็นด้วยกับคำพูดของลันจิผมสีบลอนด์การที่ลันจิอยู่บนดาวเคราะห์หองอซานตลอดเวลาและการไม่ให้เวลาส่วนตัวของเธอนั้นเป็นปัญหาจริงๆแม้ว่าลันจิผมสีฟ้าจะไม่มีข้อร้องเรียนใดๆแต่ก็ยากที่จะพูดเกี่ยวกับลันจิผมสีบลอนด์เมื่อมองดูเธอคุณสามารถบอกได้ว่าเธอไม่พอใจมากอยู่แล้วใช่ค่ะพนักงานมักต้องการวันหยุดลันจิผมสีบลอนด์ที่มีดวงตาเป็นประกายโน้มตัวเข้าไปใกล้ใบหน้าของเขาโดยไม่รู้ว่าการกระทำของเธอน่าดึงดูดเพียงใดเมื่อได้กลิ่นน้ำหอมที่เธอพ่นออกมาเซียย่าก็ไอเบาๆสองครั้งพยักหน้าและเห็นด้วยคุณต้องการกลับไปสู่โลกเพื่อความสนุกมันใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งที่ต้องทำก่อนคือทำงานรดน้ำถั่วเซียนให้เสร็จเมื่อได้ยินเขาเธอก็ตบหน้าอกอย่างมีความสุขห้าห้าห้าฉันทำเสร็จแล้วต่อไปตราบใดที่คุณป้าจินและคนอื่นๆยังคงดูแลพวกเขาต่อไปจนกว่าถั่วเซียนจะเก็บเกี่ยวก็จะดีลันจิที่มีผมสีบลอนด์เอาเครดิตของคนที่มีผมสีฟ้าไปไว้ในมือของเธอเองเธอคาดการณ์ว่าการเก็บเกี่ยวในปีแรกของถั่วเซียนจะดีกว่าที่คาดไว้ในอดีตบนโลกในระหว่างการเก็บเกี่ยวของโครินในหนึ่งปีเมื่อมันสูงก็อาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยและเมื่อต่ำการเพาะปลูกก็มีแนวโน้มว่าจะล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแต่เกาะลอยฟ้าถูกสร้างขึ้นจากสภาพแวดล้อมที่ปลูกถั่วเซียนดังนั้นผลผลิตจะดีกว่าปีนี้พวกเขาสามารถเก็บเกี่ยวถั่วเซียนได้ประมาณห้าร้อยเมล็ดปริมาณนี้เป็นธรรมชาติไม่มากเหมือนกับการเก็บหยดน้ำในชามแต่เมื่อสะสมเป็นเวลานานปริมาณก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นในกรณีนี้หลังจากที่คุณทำงานเสร็จทุกปีฉันจะอนุญาตให้คุณกลับไปโลกในช่วงวันหยุดเป็นเวลาที่เหลือ เซียย่าหัวเราะฮิฮิงั้นก็จัดการมันซะลันจิผมบลอนด์ดีใจมากเพราะกลัวว่าเซียย่าจะหักล้างคำพูดของเขาเธอยังคงพูดต่อไปฮิฮิในที่สุดฉันก็สามารถกลับมายังโลกได้ชาวไซย่าบนดาวหองอซานล้วนแต่ทรงพลังเกินไปฉันเพิ่งถูกรังแกที่นี่หลังจากที่ฉันกลับมายังโลกฉันจะเป็นอิสระเมื่อฟ้าสูงนกก็จะโบยบินฉันจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบอ ลันจิผมสีบลอนด์คิดอย่างยินดีดังนั้นภายใต้คำแนะนำของลันจิผมสีบลอนด์เซียย่าวางมือบนไหล่ของเธอและลันจิ Instant Transmission เมื่อเธอกลับมายังโลกและได้กลิ่นที่คุ้นเคยในอากาศลันจิผมบลอนด์ก็รู้สึกน้ำตาไหลราวกับว่าเธอเพิ่งรอดพ้นจากขุมนรกฮูหูในที่สุดฉันก็ได้กลับมายังโลกแล้วลันจิคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการจนกว่าคุณจะตั้งใจที่จะกลับมาจากนั้นฉันจะไปรับคุณเซียยะกล่าวโดยปล่อยไหล่ของลันจิรู้แล้วน่าฉันไปก่อนนะลันจิผมสีบลอนด์โบกมืออย่างไม่อดทนแล้วพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยตรงคำตอบของเธอมาจากทิศทางที่เธอบินไป เมื่อมองไปที่ร่างของลันจิที่มีผมสีบลอนด์ที่หวาดกลัวเซียย่าก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้สาวน้อยคนนี้เธอคงจะยึดถือดาวเคราะห์ของงอซันไว้อย่างสุดกำลังแต่นี่จะเป็นหายนะสำหรับผู้คนบนโลกเขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของลันจิเลยแต่เขารู้สึกว่าชาวโลกจะต้องทนทุกข์ทรมานพลังการต่อสู้ปัจจุบันของลันจิที่มีผมสีบลอนด์คือหนึ่งร้อยแปดสิบและจริงๆแล้วมีคนไม่มากบนโลกที่สามารถเอาชนะเธอได้มันเทียบเท่ากับพลังการต่อสู้ของเทนชินฮังเมื่อเขาเข้าร่วมในการแข่งขันการแข่งขันศิลปะการต่อสู้โลกครั้งที่ ยี่สิบสอง และบางทีมีเพียงทหารรับจ้างเถาไปไปเท่านั้นที่สามารถต่อสู้กับลันจิได้แต่มีเพียงความยากลำบากเท่านั้นอาจารย์โรชิและอาจารย์เซินยังคงแย่กว่าเล็กน้อยฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะเข้าไปยุ่งแบบนี้ทำให้ลัน เป็นมนุษย์ดินที่ทรงพลังที่สุดเซียย่าส่ายหัวและยิ้มแต่หลังจากคิดเกี่ยวกับมันแล้วลันจินี้ก็ได้รับการฝึกฝนโดยโครินเองมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่แข็งแกร่งเซียย่าหยุดคิดและเตรียมที่จะเดินทางกลับแต่เนื่องจากเขาได้มายังโลกแล้วเขาควรจะกลับไปที่เมืองคาบสมุทรเพื่อดูบ้านอีกหลังของเขาบนโลกนี้ดังนั้นเซียย่าจึงเปิดตัว Instant Transmission และมาถึงเมืองคาบสมุทรริมทะเลสถานที่แห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเต่าที่ผู้ไถ่เต่าอาศัยอยู่และจะใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงกว่าจะไปถึงที่นั่นด้วยเรือเร็ว ที เอล โปรดติดตามตอนต่อไป